สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนครับผม พิกัดอยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อพี่น้อง อยู่กับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงครับผม ภูผารายงานตัวครับผมพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวผมพา เบิงสวนกล้วยหอมครับผมพี่น้อง เป็นกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับเด้อพี่น้อง ครับผม มีพันธุ์เดียวครับผมพี่น้อง มีพันธุ์เดียวคือกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมครับผมพี่น้อง มาแต่อำเภอเสิงสางพุ่นละครับผม อ่าที่เพิ่นส่ง ต่อเป็นทอดๆมาเนาะครับเนาะ อ่าครับผมมาเบิ่งน้ำกันครับผมพี่น้อง เป็นกล้วยอยู่ในช่วง อ่าห้าเดือนเต็มครับผมพี่น้อง ห้าเดือนห้าเดือนเต็ม อ่าคือปลูก กะช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะครับเนาะพี่น้อง ก่อน อ่าปีใหม่อยู่ครับผมพี่น้อง ปลูกในช่วงพฤศจิกาประมาณปลายเดือนนะครับผมพี่น้องปลายเดือน อ่าไปหาเดือนธันวาเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับผมจะเริ่มปลูกอยู่ในช่วงนั้นแหละครับผมพี่น้องเพราะว่า อ่าจะให้ออก หน้าฝนเนาะครับเนาะพี่น้องหน้าฝนก็คือเดือนอ่ากรกฎาสิงหากันยาไปเนี่ยครับผมพี่น้อง อยู่ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของ อ่า ของการเก็บผลผลผลิตนะครับผมพี่น้อง อ่าอยู่ในช่วงแปดเดือนกว่าๆครับผมพี่น้องแปดเดือนกว่าๆอ่าตอนนี้ก็ อ่ายังบ่มีฝนตก มานะครับผมพี่น้อง อ่าผมก็เพิ่ง อ่าเพิ่งกลับจากมาอ่าจากอุบลครับผมพี่น้อง เพิ่งกลับจากอุบลมาครับผม อ่ามาหอดตั้งแต่เมื่อวาน อ่ากะค่ำแล้วครับผมพี่น้องกะค่ำแล้ว อ่า กะมื้อนี้ก็ลงมาขุดนอครับผมพี่น้อง กะขุดนอให้ลูกค้าครับผมพี่น้อง อ่า ขุดนอให้ลูกค้าสี่ร้อยนอครับผมพี่น้อง สี่ร้อยนอ ครับผม อ่าก็เป็น อ่าผมขุดเองครับผมพี่น้องเป็นผมขุดเอง ให้ ลูกค้าครับผมพี่น้องเพราะว่า อ่าผมเป็น อ่าเจ้าของสวนครับผมพี่น้องเจ้าของสวนขุดเองบ่ได้จ้าง ลูกน้องเข้าสวนครับผมพี่น้องบ่ได้จ้างคนเข้าสวนเนาะครับเนาะ อ่ามีผมขุดเอง เป็น อ่า คนเดียวเนี่ยครับผมพี่น้องขุดเองขุดเดียวนี่แหละก่อน อ่าเพราะว่ามือหนึ่งเป็น อ่าก็เป็นพ่อผมแล้วครับผมพี่น้องเป็นพ่อผมนี่แหละ มือสอง อ่า เป็น อยากปั่น วานเขาเนาะครับเนาะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันคือจังสีมาเลยแล้วครับผมพี่น้องเพราะว่าแดด แดดร้อนจัดเลยครับผมพี่น้อง อ่าสองสามมือมานี่ครับผม ทางอุบลก็ อ่ามีตกเป็นบางพื้นที่เนาะครับเนาะพี่น้อง เพราะว่าทางอุบลอ่า บ้านพ่อตายไม่ใหญ่เพิ่นกับพัน ยังบ่ทันได้บ้านเขาครับผมพี่น้องยังบ่ทันได้บ้านเขา อ่าแต่ก็เป็นหน้าลุ่มน้ำอยู่ครับผม อ่าถ้ามันฝนตกมาแห้งก็ อ่าอาจจะน้ำค้าง ว่านเป็นหน้าโตมได้เนาะครับเนาะพี่น้องในส่วน อ่าของการทำหน้า ครับผม อ่ากล้วยอยู่ในช่วงห้าเดือนครับผมพี่น้อง อ่าครับผมหกเดือนก็มีการถอดปีแล้วครับผมพี่น้องออกปีให้เห็น หกเดือน ต้นๆขึ้นมาครับผมประมาณหกเดือนกว่าๆนี่ครับผมมีการออกปีถอดปีขึ้นมาครับผม ตกเครือกับ เขาเจ็ดเดือนพอดีครับผมพี่น้อง อ่า ตกเครือเจ็ดเดือนครับผมเก็บเกี่ยวก็อยู่ในช่วงแปดเดือนกว่าๆนี่แหละครับผมพี่น้อง ในส่วนตรงนั้นเนาะครับเนาะของการเก็บเกี่ยว อ่าเฉพาะแปลงนี้มีอยู่ อ่าหกร้อยแปดสิบต้นครับผมพี่น้องพี่น้องครับผม หกร้อยแปดสิบต้นครับผม อ่าจะมีอีกแปลงหนึ่งก็คืออยู่ บนโคกครับผมพี่น้อง บนโคก ครับผมเพราะว่ากะได้เซาเพื่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่าได้เซาเป็นเงินเป็นคำแล้วครับผมพี่น้อง เฮ็ด อ่าครับผม อ่าพันห้าร้อยต้นครับผมพี่น้องแปลงทึ่งโคก อ่าครับผม ก็มีการ อ่า ใส่ยาเนาะครับเนาะใส่ยาพวกสารเคมี ต่างๆรวมด้วยครับผมพี่น้อง อ่าครับผม เพราะว่า กัน อ่าแมลงหรือว่าศัตรูพืชเนาะครับเนาะพี่น้อง หรือว่าศัตรูพืชมากัดกิน ใบกล้วยของเฮา อ่าแรกๆเฮาทำการคุ้มฟางครับผมพี่น้องทำการคุ้มฟางไว้ครับผม ทั่วๆแปลงเลยครับผมพี่น้องทั่วๆแปลงเลยอ่าครับผม จะบ่มีแค่ปกคุ้มแค่อ่าต้นของมันนะครับผมพี่น้อง อ่าจะมีการคุ้มฟางไว้ทั่วๆแปลงครับผม อ่า เพราะว่าจะเฮ็ดในส่วนหลายอยู่ครับผมพี่น้องในส่วนของ แปลงกล้วยครับผมแปลงนี้ก็เป็น แปลงที่โลทิ้งแล้วครับผมพี่น้อง เป็นแปลงเก่าครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะ บอกไล่ได้ไปในคลิปนี้แล้วกันครับผมพี่น้องแค่ผมทำสองแปลงนี้ครับผม พื้นที่ อ่าประมาณสามไร่แล้วครับเนาะพี่น้อง สามไร่ครับผมแค่สองล็อกนี่ผมได้สองมืออ่าสองแสนครับผมพี่น้อง สองแสนประมาณเป็นสองล็อก อ่าสามไร่ครับผมพี่น้อง มันจะอยู่ อ่า อยู่ พันสามร้อย ต้นนี่แหละครับผมพี่น้องพันสามร้อยต้น ปลูกระยะห่างสองคูณสองครับผม พี่น้องนี่ นี่ผมกล้าบอกหมดเปลือกนะครับผมพี่น้องกล้าบอกหมดเปลือกก็คือว่า อ่าผมทำได้ก็คือบอกให้พี่น้อง ได้รับทราบครับผมกับรายได้ที่ ทำกล้วยหอมมาครับผมพี่น้อง แปลงทั้งหมดเลยจะเฮ็ดแค่กล้วยหอมครับผมพี่น้อง จะเฮ็ดแค่กล้วยหอมครับผม วางระบบน้ำให้ดีครับผมพี่น้องระบบน้ำให้ทั่วถึง ครับผม อ่าหรือว่าจะเป็นสปริงเกอร์น้ำพุ่งก็ดีครับผมพี่น้อง อ่าได้ทั้ง อ่า ทุกส่วนเลยครับผมพี่น้อง กับระบบน้ำที่เฮาเดิน เขาในแปลงครับผม อ่า อ่าจะหวังว่า แปลงนี้ก็แปลง พันห้าร้อยต้น อ่าก็จะสร้าง รายได้ให้ ครอบครัว อ่าได้มากล้นนะครับผมพี่น้องได้มากล้นเลย อ่าจะมีกล้วยที่ลงเรือครับผมพี่น้อง มีกล้วยที่ลงลงเรืออยู่ครับผม อ่า เพราะว่า ก่อนหน้านี้เบิ่งไว้มันกะ คาดบ่ถึงเนาะครับเนาะพี่น้องว่ากล้วยมันจะ สิ้นสุด ในช่วงเดือนใดครับผมพี่น้องเพราะว่า กล้วยมันออกบ่พร้อมกันครับผมพี่น้องกล้วยออกบ่พร้อมกัน อ่า ก็ต้องมีการดูแล ไว้ครับผมพี่น้อง อ่าทำการ อ่าผมจะตัดลงให้แม่ค้าขายแพง ก็คือจะมีอยู่หาต้นครับผมพี่น้อง หาหกต้นเนาะครับเนาะ หาหกต้นที่ผมมาหมายเชือก อ่าเป็น อ่าสายพีนะครับผมพี่น้องสายพีน้ำหยดนี่แหละ ผมหมายไว้ เมื่อใดผมจะตัดผมจะหมายไว้ครับผมพี่น้องผมจะตัด มื้อเช้าครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะครับเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ด อ่าครับผมมันประมาณนี้แหละครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่แหละ อ่าผมอาจจะบ่ได้เบิ่ง ปฏิทินเนาะครับเนาะพี่น้องกะกะเอาครับผม ก็คือว่าแม่ค้าเพิ่นอยากได้ อ่าก่อนวันพระครับผมพี่น้องวันพระก็คือวันที่ยี่สิบหก ครับผมยี่สิบหก อ่าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม เพิ่นอยากได้ก่อนวันพระพอดีครับผมให้ ให้ได้เหลืองสุกนะครับเนาะเพื่อเพิ่นจะได้เอาไปใส่บาตรใส่หยัง ก็ว่าไปครับผมในส่วนของ ลูกค้าครับผม ลูกค้าที่มาซื้อน้ำแม่ค้าเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ไม้ไว้ประมาณหกเจ็ดเครือแล้วครับผมที่มองพี่น้อง แล้วผมจะตัดลงให้แม่ค้ามื้ออื่น ก็คือเป็นวัน อ่าน่าจะยี่สิบสองนะครับเนาะ ยี่สิบสองเมษายน อ่าแล้วดมภาพไปเบิ้ง นอที่ผมขุดไว้ครับผมพี่น้อง ขุดไว้จนตัวเปียกเลยครับผมพี่น้อง ขุดไว้จนตัวเปียกเลย เพราะว่าขุดคนเดียวนะครับผมพี่น้องขุดคนเดียว นี่ครับผมนอนอสวยๆงามๆเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับผม นี่ผม บ่ได้เว้าเล่นนะครับผมพี่น้อง ถ้าเป็นนอที่สวยงามเดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปไว้ก่อนครับผมพี่น้อง เพื่อได้ลงเพจลงหยังน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวจะหาว่าผมโม่เกินไปนะครับผม ในส่วนของนอ มันก็จะมีนอเล็กนอใหญ่ปะปนกันไปครับผมพี่น้อง ปะปนกันไป อ่าบ่เชิงว่ามันจะใหญ่ให้เท่ากันเนาะครับเนาะพี่น้องในการขาย ของการตลาด อ่าครับผม รับรองว่าติดหมดนะครับผมพี่น้องรับรองว่าติดหมดเลยครับผม เพราะว่านอแข็งแรง ออกจากสวนผมจะเป็นแต่นอแข็งแรงนะครับผมพี่น้อง จะบ่มีการ อ่าแห้งจนเกินไปจังซี่นะครับผมพี่น้อง อ่า จะแห้งจนเกินไปครับผม อ่า จะบ่มีลูกค้า เอามาเคลมกับผม แม้แต่นอเดียวนะครับผมพี่น้องพี่น้องครับผมเพราะว่าผมจะจะแถมไปเพื่อนอยู่ครับผมพี่น้อง ในส่วนของนอก็คือร้อยนอผมจะแถมอยู่ ประมาณหานอเนี่ยครับผมพี่น้องประมาณหานอครับผม อ่าก็ขึ้นอยู่ อ่าความคิดของเฮานำครับผมพี่น้องขึ้นอยู่กับความคิดของเฮานำเจ้าของสวนครับผม อ่าเฮาบ่เชิงว่า อ่าจะเอา เปรียบลูกค้าจนเกินไปเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับผมในส่วนของนอนอละสิบห้าบาทครับผมพี่น้อง นอละสิบห้าบาท รับหน้าสวนครับผมพี่น้องนี่ ผมขายอยู่ อ่าราคานี่ตลอดครับผมพี่น้อง คือขายราคานี่ตลอดเลยครับผมถ้ามีการขนส่งแน่ อ่าอาจจะคิดค่าขนส่งแบบแพงแน่ครับผมพี่น้อง อ่าทางสวนจะบ่มีการ จัดส่ง ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมพี่น้อง ขอรบกวนแม่ค้าเอ่อขอรบกวนลูกค้าให้รับหน้าสวน อ่าโดยตรงเลยครับผมพี่น้อง พิกัดอยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีครับผมพี่น้องอยู่กับสวนกล้วยหอม ภูผาพาลุยสวนครับผมหรือว่าทางช่อง Facebook ภูผามิลินลูกชาวสวนครับผมพี่น้องหรือว่า พี่น้องจะกดเข้าไปค้นหาเบิ่งได้เนาะครับเนาะทาง Facebook ครับผม อ่าหรือว่าพี่น้อง อาจจะโทรมาทางเบอร์โทรศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ห้าได้ครับผม ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ห้าครับผมเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับเด้อ ครับผมการันตีเลยครับผมนอ สวยๆงามๆอวบๆใหญ่ๆครับผม หัวใหญ่ๆเลยครับผมพี่น้องหัวใหญ่ๆเลย อ่ะมื้อนี้ผมอาจจะเว้าบ่ อ่าเก่งปานใดนะครับเด้อพี่น้องต้องขออภัยครับผม นี่ครับผมมีแต่นอที่ผมขุด ขุดคนเดียว ครับผมลูกค้าต้องการสี่ร้อยนอครับผม ต้องการสี่ร้อยนอ นี่ครับผมจะมีน้อยนอนอน้อยนอใหญ่ครับผมปะปนกันไปน้ำ นี่ ขุดจนตัวเปียกเลยครับผมพี่น้องเพราะว่าแดด แดดร้อนจัดครับผมนี่ นองามๆครับผมพี่น้องนี่ครับผม หรือว่าจะเอาเป็นนอต้นก็เลยก็ได้ครับผมพี่น้องนี่ เป็นนอต้นเลยก็ได้ อ่าในนอของส่วน นอพวกนี้ อ่าบ่มีการตอน ครับผมผมพี่น้องก็คือบ่มีการตอนคือว่านี่เนาะครับเนาะ ให้สังเกตบ้างเลยครับผมพี่น้องจะปล่อยให้ยาวขึ้น จะปล่อยให้ยาวขึ้นเลยครับผมพี่น้องนี่ ในส่วนของนอตอนนอ นั่นแล้วมันก็จะ อ่าบอดไปเนาะครับเนาะในส่วนของที่เฮาตอนไว้ครับผม ตอนตอนกับแตงบ่คือกันเด้อเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องเข้าใจตรงนี้นะครับผม ในส่วนของการตอนนอนี่ครับผม ไอ้พวกตอนนอมันจะตายลงไปครับผมพี่น้องในส่วนตอนนอมันก็จะมีนอ นอไม้ผุดขึ้นมาแทนครับผมพี่น้อง ในส่วนที่เฮาตอนไว้มันก็จะตายลง อ่าในส่วนของแตงเนาะครับเนาะในส่วนของแตงก็ เดี๋ยวไปเบิ่ง ต้นอื่นเพราะว่า อ่าก็ได้ ตัดเครือลงแล้วครับผมพี่น้อง อ่ามันจะมีส่วนของนอแตงไว้ ก็มีอยู่ครับผมพี่น้องมันก็มีอยู่ อ่าเพราะว่าเฮามัน อ่าเบิ่ง การเบิ่งนอเนาะครับเนาะมันจะ อ่าในส่วนของ ตอนไว้มันกะ ขุดออกไปน้ำแน่ครับผมพี่น้อง มันจะมีพวก ส่วนนอ นอที่มันผุดขึ้นมาใหม่นี่ อ่ากันใหญ่เลยทีเดียวครับผมพี่น้องนี่ ในส่วนของนอมันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา อ่า อ่าหัวหลากเงามันจะลอยเนาะครับเนาะพี่น้อง ในส่วนของนอผุด ในส่วนของนอแตงนะถ้าถ้าแตง มันจะมี ขนาดใหญ่เลยครับผมพี่น้อง อ่าหัวใหญ่ลำต้นใหญ่ครับผมพี่น้องในการตอนเอ่อในการแต่งตอนแล้วก็มาแต่งสินะครับผมพี่น้องตอนใบที่แรกก็คือช่วงเดือนหนึ่งขึ้นเมื่อเนาะครับเนาะพี่น้องเดือนหนึ่งขึ้นเมื่อมันจะมี อ่าในส่วนของตา ครับผมในส่วนของตานอ อ่ามันก็จิตพุดขึ้นมาก็เขาเออเรียกนอแซมครับผมพี่น้องเรียกนอแซมแซมกับต้นขึ้นมาครับผม อ่ามันเกิดขึ้นเหมือนนอไม้เนี่ยครับผมพี่น้องให้สังเกตเบิ่ง กอนอไม้เนาะครับเนาะถ้ามันขึ้น ขึ้นมามันเป็นเป็นลักษณะของขึ้นนอใหม่แล้วครับผมพี่น้อง อ่า พุดขึ้นมาขึ้นนอใหม่แล้วครับผม อ่าเขาจะเรียกนอแซมเนาะครับเนาะเรียกนอแซมแรกๆก็คือหนึ่งเดือนสองเดือนขึ้นมาครับผม อ่าถ้าเราก็ทำการปราบ ก็คือตัด อ่าตัดตอนไว้ครับผมพี่น้อง เพื่อจะบ่ได้แย่ง อาหารของต้นแม่ก็คือ ต้นที่เฮาปลูกไว้ครับผมพี่น้อง อ่านี่ครับผมต้นที่เฮาปลูกไว้คือต้นนี้เนาะครับเนาะนี่ คือต้นนี้ครับผม ต้นที่เฮาปลูกไว้ อ่าในส่วนของแนนอแซมจะน้อยๆขึ้นมาสิแล้วครับผมพี่น้องในส่วนนอแซม อ่ามันจะพุดขึ้นมาน้ำตานี่ครับผมให้สังเกตเบิ่ง ลักษณะเลยครับผมพี่น้องนี่มันจะพุดขึ้นมาสิครับผมมันจะโค้งขึ้นมา โค้งโค้งขึ้นมานะครับเนาะพี่น้อง ถ้ามันพุดอยู่ในดินจะพุดพุดขึ้นมา อ่าโค้งขึ้นมาคือ คือกดห้อยโค้งเลยแล้วครับผมพี่น้องคือกดห้อยโค้ง อ่าครับผมเอา จังใดก็ ต้องขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้องไทย เป็นบรรยากาศในสวนกล้วยให้เบิ่ง ครับผม อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องไว้น้ำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผม อ่าถ้ามีความรู้ผมก็จะบอกไปในคลิปครับผมพี่น้องผมจะบอกกักไปนะครับผมพี่น้อง อ่าเป็นคลิปแบ่งปันครับผมคลิปแบ่งปันความรู้ ไม่ว่าพี่น้องจะ โทรเข้ามาทางเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ห้า ครับผม ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ห้านะครับเด้อพี่น้องโทรมาเบอร์นี้ก็ได้ครับผม ทางสวนภูผาพาลีสวนครับผม หรือว่าทางช่อง เฟซบุ๊ก ภูผามิลินลูกชาวสวนครับผม ภูผามิลินลูกชาวสวนนะครับเด้อพี่น้อง อ่าฝากไว้ตรงนี้ครับผม อ่าจังใดก็ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามหลายๆครับผมสวัสดีครับ